สวัสดีครับอยู่ผม Best Channel ผมสัตว์เครื่องบินที่ผมจะมาเล่นวันนี้ผมมีชื่อว่า F8 F1 นะผมตัว content จริงๆเนี่ยก็คือตัว missile นะครับที่มีชื่อว่า Tiny นะครับ Tiny ที่แปลว่าเล็กๆนะครับ แต่ของจริงเนี่ยเบิ่มเลยเรามาดูสเปคตัว missile ดีกว่านะครับผมสำหรับตัว missile เนี่ยจะเป็นลูกกึ่งเจาะเกราะนะครับผม SPAHE นะครับมันเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ 107มิลลิเมตรนะครับผมในระยะ 10 เมตรนะครับที่เกาะ0องศา แต่ตรงเนี้ยเราไม่ต้องโฟกัสมันหรอกครับผม เราไปโฟกัสที่แรงระเบิดของมันดีกว่านะครับผมมันมีน้ำหนักทั้งหมดเนี่ยอยู่ประมาณเกือบ600กิโลนะครับก็คือว่าเป็นระเบิดลูกหนึ่งได้เลยนะผมแค่ตกข้างๆไม่จำเป็นต้องเอา missile เนี่ยไปโดนจังๆตัวรถถังนะครับไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นก็ได้นะครับมันก็สามารถฆ่ารถถังคันนั้นได้เลยนะครับผมซึ่งไม่ต้องกลัว light tank medium tank heavy tank นะผมเอา missile ตัวนี้ไม่อยู่เลยนะครับมันเจาะแรงมากๆ มันไม่ถึงเจาะแรงครับมันระเบิดแรงมากๆนะครับผมมันก็คือเทียบเท่าระเบิดลูกหนึ่งเลยนะครับแต่ว่ามันแค่มีไอพ่นนะครับเหมือนระเบิดที่มีไอพ่นแล้วกันพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับส่วนไอ้วิธีการยิง missile อันนี้เนี่ยผมยังจับทางอยู่นะครับผมแต่ว่าก็พอเริ่มจับทางแล้วล่ะแต่เมื่อถ้าผมจับทางได้เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนเล่นกันดีกว่านะครับผมมองว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับให้กับผู้เล่นใหม่ด้วยกันด้วยนะครับหรือผู้เล่นที่ยังไม่รู้นะครับผมก็จะได้เป็นข้อมูลตรงนั้นไปนะครับโอเค เราโม้มากันเยอะละส่วนผลลัพธ์จะเป็นไงนะครับผมเราไปดูกันเลยสวย critical โถ่ไม่ตายเดี๋ยวต้องไปซ้ำนะครับอีกลูกหนึ่งไปเรียบร้อยผมตายรถสอยแตกเฮ้ยมีคันเพิ่งเกิดนะคันนี้ยิงได้ด้วยแต่รอมันหมด protect ก่อนละกันนะแล้วค่อยไปยิงมันเฮ้ยเรียบร้อยโดนอย่างเงี้ยแต่ไม่ตายแฮะเพราะว่ามันอยู่อีกสองคนมันอยู่ในเกาะนะครับยิงไม่ได้ต้องซ้ำอีกรอบหนึ่งเรียบร้อยตายโอ้ยหือรับกระสุนพอดีเป๊ะเลยเรียบร้อยมาละได้เวลาส่งพวกมันลงนรกกันเถอะผมหาเหยื่อที่มันโล่งๆตอนนี้โอเคเหมือนมีคันนึงแต่มันอยู่หลังบ้านโอ้เจอละเจอละมึงร่วงแน่ เอาไป แตก <laughs> ไม่เหลือ แล้วผมก็ต้องไปหาอีกคันหนึ่งเพราะตอนนี้ปีกผมไม่ balance ละ ถ้าผมเลี้ยวขวาเมื่อไหร่คือแทบคว่ำ <laughs> ผมเห็น มันกำลังเคลื่อนที่อยู่คันหนึ่งนะครับลองดูดักหน้าเลย มันจะหยุดหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าผมจะยิงมัน ไอ้มันหยุดนี่หว่าหยุดนี่หว่า อ้าวคันนี้ด้วยยิงง่ายจัดเลย เอาไป แบะ <laughs> ระเบิดไปซะโอ้ยโอ้ยโอ้ยชิขาดครึ่งเลยยัดแค่อะไรจังวะ โดดล่ม ได้เวลาแจก missile ละ ของอร่อยกำลังไปหา เอานี้ก่อนเลยใกล้ดีนะครับผมชอบ ฟิวปั๊มเฮ้ยเกือบตาย <laughs> ตัวผมเองก็เกือบตายเหมือนกันโดนสะเก็ดเต็มๆเลยเนี่ย แรงจัด ไปครับผมที่เดิมเลยครับ อีดอกหนึ่งมันว่างอ่ะ แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมหนึ่งคันเดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะอยู่นิ่งให้เรายิงไหมถ้าอยู่นิ่งแล้วก็โดน มีแววโดนนะครับบอกเลย นิ่งๆอย่างเงี้ย เอาไปให้ เรียบร้อยแตก กลับบ้านได้ครับผมกินนิ่มไปแล้ว2 ลำอิ่มๆ กูมาแล้วไป โดนตัวเองแล้ว ยิงกูได้นะ แต่ก็จะยิงมันเหมือนกันนะ ไป เรียบร้อยตายคู่ไปดิ แตก เนี่ยเหรอเอานี้ดีกว่าอันนี้นิ่งอยู่นิ่งนะครับ นี่เลยเล็ง ไป เรียบร้อย โดนเต็มเต็ม ตัวแตกไปดิ โอ้ไม่ถังเพิ่งเกิดด้วยล่ะหนึ่งคันนะครับ แต่ด้วยความที่มันเพิ่งเกิดนะครับผมจะยังไม่ไปยิงมันเด็ดขาด ไม่งั้น เสียของแน่ๆให้มันเกิดได้สักพักหนึ่งก่อน แล้วค่อยไปยิงมันกัน อ้าว เรียบร้อยครับเสร็จเพื่อนเพิ่งเกิดแท้ๆ อ้าวตายไหมไม่ตายนะครับ protect อยู่ไหม เดี๋ยวไม่โผล่แล้วครับ เตรียมตายได้เลยไป เรียบร้อยครับผม แตก แตกด้วยไทนี่ไปดิ ก็แค่ดอกเล็กๆน่ะ เอ้ยโอ้โห ผมไปด็อกกับเขาไม่ได้นะครับตอนนี้เพราะพี่ซายมันยังอยู่ที่ปีกขวาอีกลูกหนึ่งนะครับจนกว่าผมจะยิงทิ้งนะ ได้เลยผมเจอเป้าหมายแล้วนะครับนี่เลย เอาไป เอ้ยเอ้ยมันเป็นไปได้ไงวะ เฮ้ยกลางหน้าเลยนะเว้ย ไอ้เชี่ยพันเซอร์ยิงไม่เข้า แบบกลางลำเลย แย่ละรถถังจากอนาคตงั้นเหรอยิงไม่เข้าเนี่ย โดนแบบจังๆอ่ะกลางลำอ่ะแต่ไม่เป็นไรอ่ะโอ้โหสุดยอดจัด แล้วตอมลงไปอย่างเงี้ยล่ะได้ไหม ไม่เข้านะครับ เสียดายจัดเลยแบบเป็นช็อตฮาได้เลยเนี่ยช็อตเนี้ย โอ้โห โดนไปกลางลำแต่ไม่เข้า ขอนิ่งๆขอนิ่งๆนี่เลยตรงนี้เลย มีรถกำลังดันอ้าวซาดเคลื่อนที่ทำไมอ่ะปีนตัวอื่นก็ได้ เรียบร้อยตาย <laughs> โคตรซวย วันนี้ไอ้คันอื่นๆมันเคลื่อนที่อยู่อ่ะ ช่วยไม่ได้นะ กำลังใจจดจ่อด้วย งั้นเรามาเอาไอ้คันนี้กันดีกว่านะครับนี่อยู่ใกล้บ้านเราใช่ไหมแกจะเนียนอยู่นี่ไม่ได้หรอกนะ ฉะนั้นโทษของแกก็คือตาย ฟิวบามไม่ตายวะ ลูกมันตกก่อนนะครับ รอดเลย เอาละข้ามาสั่งตายพวกเองอ่ะ โอ้ โหละ มีไกลๆนะครับตรงเนี้ยผมอยากเล่นมากเลยนี่ เฮ้ยตรงนี้โอ้มันเคลื่อนที่อยู่อะผมอยากเอาอะเอาตัวที่มันแบบ ชัวร์ๆดีกว่านี่เลยนะครับคันนี้ นิ่งๆเลย อ่ะแกเพิ่งเคลื่อนที่เหรอเอ้ยเอ้ยรถเร็วนี่นา ตายได้เหมือนกันโอ้ย โอ้ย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 อย่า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 ยังไหวเหอะโอ้ มันหนักไปหน่อยอะ เอาคันนี้ดีกว่า เออ ได้เหมือนกัน <laughs> ตายไป ถึงเราจะตายตามก็เหอะ นี่เลยดิ่ง90ใส่เลยถ้าดิ่ง90อ่ะโดนง่ายมากนะครับ แนะนำเลยถ้ามือใหม่นะครับ ดิ่ง90เลย แบบนี้บอม <laughs> เอาไป2เลยน้อง ไทดี้ดอกเดียวเก็บไป2คานตึงๆ โอ้นี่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  เดี๋ยวไปยิงกับเพื่อนก่อนเลย นี่ไงโอ้ยิงง่ายเลยตัวเนี้ย ไป ปั้มก็ให้ <laughs> ตัวแตก นาสตอมนะครับตายไป นิ่มอ่ะไม่มีเกาะอย่างเงี้ย โอ้ไม่ตาย เรายิงเครื่องบินกันดีกว่า เร่งเครื่อง ไล่มัน น้องเป็ดเหรอ ผมบินเร็วกว่าอยู่แล้วฉะนั้นผมไม่กลัว เย้ 12.7 จ๋าแรงกว่านี้หน่อยได้ไหม <laughs> เพื่อนเพื่อนเพื่อนของกูของกู ให้กูได้ฆ่าดีๆเถอะ ชนแม่ง <laughs> เฮ้ยอันนั้นอาจจะตอมได้อยู่นะ แมว ได้อยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่ มันเป็น 12.7 กระสุนธรรมดานะครับ มันก็เลยแบบว่าไม่ได้มีสเก็ตอะไรหวือหวาอลังการอะไรสักเท่าไหร่นะลำนี้ แต่ผมจะตอมให้ตายอ่ะ นิดเดียวก็น่าจะตายเนี่ย แหม <laughs> โดนตอมจนตัวแตกโอเคนะผมโดนเครื่องบินไล่อยู่ เดี๋ยววนหาเพื่อนเอา จงหลอนในกระสุนของเพื่อน โอเค ฆ่ามันกัน ตัวขาดไปก่อนนะครับ มีอีกไหมน่าจะไม่มีละมั้ง มีอะไรให้ตอมเล่นบ้าง โซนนี้ไม่มี ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็ไม่น่ามีนะ เพราะเพื่อนแคมป์ไปถึงบ้านเขาเลยอะ น่าจะจบแล้วนะผมเกมนี้ ค่อนข้างสนุกเลยล่ะ missile เวนเนี่ย ผมบอกเลย มันง่ายกว่าที่คุณคิดเยอะ แล้วตอนแรกผมคิดว่ามันจะยากนะเว้ยไอ้ missile อันเนี้ย กลับกันนะครับ เล่นง่ายเฉย <laughs> ง่ายมากเลยอ่ะ โอเคแล้วผมสำหรับเกมนี้ ถือว่าจบสวยอยู่นะครับ โอเค แล้วเจอกันครับ